เป็น detail ที่เหมือนถ้วยชามเบญจรงค์ของไทยนะ เฮ้ยละลายอ่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะตั้งใจจะมาป้ายยาล้วนๆเลยนะคะ คือไปเจอน้ำหอมที่เรียกว่าหอมหอมมากๆอ่ะ แล้วก็ให้แต่ละคนดมก็บอกว่าหอมค่ะ วันนี้ก็เลยอยากจะเอามาแชร์กลิ่นหอมๆนะคะ ซึ่งโดยส่วนตัวโบเองเนี่ยเป็นคนสายเบาค่ะ <laughs> คือไม่ใช่เป็นคนใช้น้ำหอมกลิ่นหนักๆนะ คือถ้าเรียกว่าหอมเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นน้ำหอมที่ใช้งานได้ everyday use ใช้ได้ทุกโอกาส ทุกสภาพอากาศนะคะ คือใช้ง่ายๆ แต่กลิ่น unique แน่นอนนะคะ ไม่ซ้ำใครแน่นอนนะคะ ไปเริ่มกันที่กลิ่นแรกค่ะ ดูขวดตัวนี้นะคะ ตัวนี้ชื่อว่า Rose นะคะ จากแบรนด์อามีนา รูปทรงขวดเขานะคะ ก็คือ ลายแกะสลักค่ะ เป็น detail ที่เหมือนถ้วยชามเบญจรงค์ของไทยนะ คือมีความสวยงามมากๆเลย เอาเริ่มกันที่ประวัติของแบรนด์ก่อนละกันนะคะ แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ไทยค่ะ ชื่อว่าอามีนา ชื่อแปลกมากเลยนะคะ ทางแบรนด์นะคะ คือหลงใหลในความหอมของไม้กฤษณาค่ะ ก็อยากที่จะค้นหาเสน่ห์ของไม้กฤษณาค่ะ ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจมาร่วมกันปลูกป่าไม้กฤษณา การทำน้ำมันหอมระเหยจากไม้กฤษณา มันมีกรรมวิธีที่ค่อนข้างยุ่งยากมากนะคะ คือเราจะต้องแกล้งต้นไม้ก่อน โดยการทำให้ต้นไม้เป็นแผลนะคะ แล้วถึงจะได้ยางไม้นั้นๆมา ซึ่งถ้ารอกรรมวิธีตามธรรมชาติเนี่ยคือยากมาก ต้องรอให้ต้นไม้เป็นแผลก่อนถึงจะใช้เปลือกไม้นั้นๆมาทำได้นะคะ โดยทางครอบครัวเนี่ยหลงไหลตั้งใจทำร่วมกันมาเกือบ4ทศวรรษแล้ว ก็เรียกว่าประสบความสำเร็จและณจุดนี้นะคะ เขาก็เลยทำมาเป็นน้ำหอม โบเลือกซื้อ Collection Oriental มาค่ะ เป็นตัว Flower นี่นะคะ คือกลิ่นที่ชื่อว่า Rose ค่ะ Rose ตรงๆเลยนะคะ แต่กลิ่นเปิดมานี่ตอนที่ทดสอบคือกลิ่นนี้แหละกลิ่นฉันเลย <laughs> น่ารักมาก เป็นกลิ่นที่มีความสดใสนะคะ กลิ่นเปิดเขาจะมีความเป็นแพรค่ะ คล้ายๆกับแพรลิ้นจี่นะคะ แล้วก็มีโทนกลิ่นกุหลาบนะคะ เล่าว่าย้อนไป 5,000 ปีก่อนนะคะ กษัตริย์ออตโตมันค่ะ ก็ได้ทำการปลูกดอกกุหลาบเป็น Damask Rose ที่มีสีชมพูอมแดง บนเทือกเขาอาระเบีย ที่มีความหนาวเหน็บหนาวเย็นนะคะ ทางแบรนด์ก็เลยตั้งใจเอาน้ำหอมโทนกลิ่นนี้นะคะ มาใช้ปรุงในกลิ่นโรสนี้ค่ะ กลิ่นกุหลาบเนี้ยมันมีความเย็นๆตามที่เขาตั้งใจที่จะสื่อออกมาเลยนะคะ ตอน dry เนี่ยค่ะมันจะมีความ spicy ลอยของกลิ่นมัสค่ะ แล้วก็มีโทน fruity เบาๆ มีความเป็นมัสแบบไม่อึดอัดอะทุกคน แล้วเขาผสมกับกลิ่นของ patchouli กลิ่นของแคชเมียร์ที่มีความนุ่มละมุนด้วยค่ะ ตัวนี้ดีมาก บ่งบอกถึงภาพลักษณ์ของผู้หญิงที่มีความสดใสแต่ว่าสง่างามที่ดีที่สุดนะคะ แล้วก็กลิ่นติดทนนานมาก ตัวนี้นะคะ ถ้าใช้ในบ้านเราเมืองไทยเนี่ยใช้ได้เลย กลิ่นไม่ได้ตีฟุ้งแบบฉุนจมูกนะคะ แต่ว่าตีลอยขึ้นมาเรื่อยๆ ตัวนี้ก็ไปลองหาดูนะคะ จากแบรนด์อามินาเขามีเว็บไซต์ตรงๆของเขาก็สามารถไป search หาดูได้นะคะ Rose ค่ะของอามินาค่ะ ตัวถัดมาค่ะก็เป็นจากแบรนด์ Fleur ค่ะ คือตัวนี้รู้จักได้จากเพื่อนนะคะ เพื่อนแนะนำมาว่า อยากได้น้ำหอมกลิ่นหนึ่งที่ชื่อว่า Missing Person นะคะ ซึ่งเป็นตัว Popular ที่สุดของแบรนด์นี้นะคะ แบรนด์นี้มาจากประเทศอเมริกานะคะ ตัวนี้โบก็ฝากเพื่อนที่อเมริกาซื้อมานะคะ ได้ไปลองดมตัว Missing Person แล้วนะคะ คือน้องไดอาน่าเนี่ยมีเขาก็เลยให้ยืมมาดมนะคะ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ย Missing Person เนี่ยกลิ่นนั้นเนี่ยโบรู้สึกว่า ยังไม่ถูกจริตเรานะคะ เพราะรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นแนวงานผิวค่ะ Another 13 มีความแบบเป็นมัส มันก็เลยทำให้เรารู้สึกอึดอัดในเนื้อกลิ่นเขา คุณสมบัติของแบรนด์ถือว่าทำได้ดีทั้งการกระจายตัว ติดผิวที่ดีมากๆ คือลากยาวมากๆเลย ก็เลย search ดูค่ะว่ามันมีกลิ่นอะไรอีกนะคะ กลิ่นนี้ค่ะ Father Figure นะคะ เป็นกลิ่นที่ให้ทุกๆคนดมแล้วบอกว่า เฮ้ยมันหอมมาก เนี่ยโบได้ Travel Size มานะคะ จนเนี้ยจะหมดขวดแล้วค่ะ ใดๆคือ หอมมากเลยใช้บ่อยนะคะ เดี๋ยวนี้โบจะทดลอง Travel Size ก่อน เอาให้ชัวร์ๆว่าโอเคหรือไม่โอเคชอบหรือไม่ชอบ ก่อนที่เราจะไปเสียตังค์ซื้อขวดเต็มนะคะ เฮ้ยละลายอ่ะ คือกลิ่นเนี้ยหอมมากอ่ะ test ครั้งแรกแบบโหว้าวอ่ะ เฮ้ยกลิ่นหอมจริง มีความ green แบบไม่เขียวอีค่ะ แล้วก็มีความเป็น fig คู่กับ ดอกบัวค่ะ ตัวนี้มันมาพร้อมกันหลายๆอย่างนะคะ มีความนัวมากๆ มีความนุ่มละมุนละไมละเมียด โอ้โหแบบ ทุกอย่างมาพร้อมกันหมดเลยนะคะ ทั้ง green note โบก็ชอบ ทั้งความเป็น fig ที่ไม่เละก็ชอบ ทั้งความเป็นดอกไม้ของเขาก็ชอบ แล้วก็ เขาจะมีความเป็นไอริสหน่อยๆอ่ะเป็น orris เป็นรากไอริสค่ะ ตอนนี้จะได้กลิ่นเป็นไม้ขึ้นมาค่ะ เป็นไม้ไม้คู่กับมัสนะคะ แล้วก็ในช่วงกลางวันนะคะ ก็จะเปลี่ยนมาเป็นกลิ่นของ sandalwood ค่ะ ที่มีความนุ่มนวลที่สุดนะคะ และเมื่อเราทดลองใช้ไปแล้วนะคะ ขวดเต็มก็ไม่รอดค่ะ ขวดเต็มก็ไม่รอดมือเราไปได้นะคะ ก็ไปฝากซื้อมาแน่นอนคืออ่ะ travel size หอมแล้วขวดเต็มก็ต้องมานะคะเปิดมาเป็นแบบนี้ขวดสวยมากนะคะ มีความใสมาก ขวดสีเขียวนะคะ มีความมินิมอล แล้วก็ฝา อุ้ย ฝาเป็นแม่เหล็กแฮะ อุ้ยดีจัง ฝาเป็นแม่เหล็กค่ะ <laughs> กลิ่นนี้ดีอ่ะทุกคน ดีมากอ่ะ คือเป็น sandalwood ที่ดี มีความเป็น fig มีความเป็นดอกไม้ มีความ green note มันมากลมมากเลย แล้วก็มีความแบบนุ่มนวลละมุนละไมมากๆเลยนะคะ ซึ่งหลายคนที่เจอโบโดนกันไปหมดเลยนะคะ โดนป้ายยากันไปหมดเลย ก็อยากจะมาแชร์ให้ฟังค่ะ ราคาดีด้วยนะ พอโบไปซื้อฝากเพื่อนที่อเมริกาซื้อแล้วใช่ไหมคะ ปรากฏว่า เฮ้ย เมืองไทยก็มีขายนะคะ แอปบ้านเรานี่ก็มีขายนะคะ ก็ลองไป search ดูนะคะ เอา travel size มาใช้ดูก่อนค่ะทุกคน แล้วบางร้านก็อาจจะให้ pre นะทุกคน อ่ะ ตัวนี้นะคะ Father Figure ติดทนนานมาก กระจายตัวดีตลอดเวลานะคะ สำหรับเมืองไทยใช้ได้เลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ Father Figure ค่ะ ตัวถัดมานะคะ ไม่ได้มาเป็นขวดค่ะ มาเป็น vial ค่ะ เพราะว่ารู้สึกวอลแวร์กับกลิ่นนี้มากเลย หลังจากที่ได้ sample นี้มาหลายกล่องเลยนะคะ เพราะว่าน้องพนักงานชอบ <laughs> น้องพนักงานก็จะเสียบกลิ่นนี้มาให้ถ้าเราไปซื้อของ Diptyque นะคะ ตัวนี้คือ Rose Rocher ค่ะ คอลเลคชันนี้เนี่ย อย่างที่เคยรีวิวไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะแปะคลิปไว้ให้ ตรงนี้ชอบ Lily Fear ที่สุดนะคะ นั่นก็ไม่ได้ซื้อเองเหมือนกัน เพราะว่าแพงอ่ะ ก็เลยนะ คนนี้ก็ยังวอลแวร์อยู่ว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อดี คนที่ใช้คือคุณสามีค่ะ เมื่อไรก็ตามที่เขาใช้กลิ่นนี้โบจะได้กลิ่นเขาตลอดเวลา มีคอมเมนต์ว่ากลิ่นนี้มันไม่กระจายตัว แต่เขาใช้กลิ่นนี้โบได้กลิ่นตลอดเวลาค่ะ ที่คุณสามีใช้กลิ่นนี้นะคะ ไม่อยากจะใช้ให้หมด กลิ่นนี้มันเป็นกลิ่นโค้กค่ะทุกคน <laughs> น้ำหอมกลิ่นโค้กอะเปิดมามันมีความ spicy ซับซ่า เหมือนเปิดจุกโค้กปึ้ง แล้วก็ได้ยินเสียงซ่า แล้วก็ได้กลิ่นซ่าๆของโค้กกับคาร์บอนไดออกไซด์อะค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับกลิ่นกุหลาบค่ะ ตัวกุหลาบตัวนี้นะคะ เขาจะมาแบบกึ่งแห้งๆ กึ่ง spicy มีพร้อมกับเครื่องเทศ แล้วอะไรที่ทำให้โบหลงรักนะคะ ก็คือแนวกลิ่นกุหลาบเนี่ยเขาจินตนาการได้ว่าเป็นกุหลาบที่แห้งแข็งแล้วในทะเลทรายในหุบเขากลางป่า ซึ่งมันมีกลิ่นไม้สากๆด้วย แล้วก็มีกลิ่นพริกไทย มันเป็นโทนที่คลาสสิกมาก แล้วรู้สึกว่ามันไม่ซ้ำใครเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้โบก็ยุให้คุณสามีซื้อสิ ก็เธอชอบเธอซื้อสิ <laughs> แต่ก็ไม่ซื้อสักทีนะคะ ก็อยากมาถามเพื่อนๆเหมือนกันค่ะ ใครมีขวดนี้แล้ว สมควรซื้อไหม สมควรตำไหมนะคะ แต่ว่าตัวนี้ก็วอลแวร์อยู่เหมือนกันนะคะ ก็อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังค่ะว่าไปลองกันแล้วรู้สึกเป็นยังไงค่ะ ระหว่างความแปลกหรือว่าความคลาสสิกของ Rose Rocher นะคะ ตัวนี้คือโบถือว่าเป็นกลิ่นที่หอมมากๆ ก็เป็น my wish list สำหรับปีหน้านะคะ เดี๋ยวจะเก็บตังค์ซื้อค่ะตัวนี้ค่ะ ก็ครบแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นน้ำหอมที่โบอยากจะมาป้ายยา ไม่รู้จะป้ายยาสำเร็จหรือเปล่านะคะ ใครอยากป้ายยาโบบ้างเขียนคอมเมนต์เลยค่ะว่ามีกลิ่นอะไรที่โบต้องชอบแน่ๆนะคะ ก็เขียนมาได้เลยนะคะ อยากจะไปดมด้วยค่ะ แล้วก็จะสำเร็จหรือไม่จะเอามาแชร์ให้ฟังค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยค่ะ และติดตามกันใหม่นะคะ จะเอาน้ำหอมดีๆมาแชร์ให้ฟังอีกค่ะ ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบายค่ะ